ก่อนจะไปชมคลิปนี้นะครับ ผมมาฝากกิจกรรม KT on Duty นะครับ เป็นกิจกรรมที่มีเพียงเฉพาะเซิร์ฟไทยเท่านั้นนะครับ Garena Call of Duty Mobile นั่นเอง Thailand เย่กิจกรรมนี้นั้นคืออะไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันได้เลยครับ ทางพี่สาว KT ของเรานะครับ หรือว่าแอดมิน Garena Call of Duty Mobile
ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจดวงน้อยๆของเคที่ด้วยนะคะ
ก็ได้ทำการมีภารกิจใหม่เข้ามานะครับ โดยภารกิจเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 2 ภารกิจด้วยกันนะครับ ภารกิจที่1นะครับเล่น 500,000 เกม ฟังดูเหมือนเยอะใช่ไหมล่ะครับ ใช่ครับมันเยอะ <laughs> แต่ถ้าทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันเล่นนะครับ บอกเลยว่าแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับสำหรับของรางวัลนะครับในภารกิจที่ 1 ก็คือกรอบรูป KT on Duty นั่นเองแบบสวยๆเลยนะครับผมใครที่ยังไม่มีกรอบรูป Epic สวยๆนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้สุดยอด ต่อมาเป็นภารกิจที่2นะครับสังหาร 50 ล้านศัตรูเหมือนเดิมเลยนะครับมันเหมือนจะเยอะนะครับแต่ถ้าทุกคนเนี่ยช่วยกันเล่นนะครับบอกเลยว่าแป๊บเดียว ของรางวัลในกิจกรรมที่ 2 นั้นก็จะเป็น Calling Card KT on Duty นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าพี่ KT เนี่ยใจดีมากนะครับมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะครับเพียงแค่คุณนะครับกรอกโค้ดนี้นะครับผมบอกเลยว่าของรางวัลน่ารักมาก กิจกรรมดีๆแบบนี้มีที่ Garena Call of Duty Mobile Thailand นะครับ ภายในวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในเรื่องของปืน AK-47 กันนั่นเองนะครับเป็นปืนเก่าสุดเก่านั่นเอง และต้องบอกเลยว่าการที่เอา AK-47 นะครับมาลุยใน rank เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เสี่ยง rank ลดนิดนึงนะครับเพราะ AK-47 เนี่ยเอาตามตรงมันเล่นได้ไหมคำตอบคือเล่นได้นะครับแต่อย่างที่รู้กันนะครับใน meta ช่วงนี้เนี่ยมันมีปืนแบบ <laughs> นะ Uzi หรือว่า US9 นั่นเองคือค่อนข้างที่โหดร้ายทารุณมากเลย ไม่ว่าจะเป็น Man o' War ด้วย Man o' War ไฟนะ แล้วก็โอเดนอะไรพวกนี้นะครับ คือมันโหดร้ายทารุณมากเลย ก็เอาใจช่วย AK47 แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันก่อนเลยนะครับ ว่าของแต่ง AK47 นั้นจะมีอะไรกันบ้างนะครับ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็ไม่สบายนะครับ เป็นหวัดนะครับ เสียงอาจจะดูตันๆ ไปเล็กน้อย อันนี้คือของแต่ง AK47 ทั้งหมดนะครับ ก็ magazine เนี่ยผมจะใช้เป็นตัว A นะครับ ถ้าไปใช้ 5.45 เนี่ย คือมันจะได้เรื่องของการลั่นที่ไวขึ้นนะครับ แต่ว่า damage เนี่ยมันจะ drop ลง เพราะฉะนั้น damage อยากให้มันจัดจ้านนะครับ ไปใส่ A หรือว่า B ก็ได้ แต่ต้องเลือกจุดประสงค์ดีๆนะครับ เพราะว่า B เนี่ยกระสุนเนี่ยมันบวกเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าซูมเนี่ยช้ามากเลย reload ช้าด้วยเช่นกันนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยใช้ A นะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่าสมดุลที่สุดแล้ว รีบแคปของแต่งนะครับ แล้วก็ไปแต่งตามกันได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะไปดัดแปลงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย เกมที่1นะครับผมขอประเดิมเป็นในเรื่องของ Hard Point แล้วกันนะครับกับโหมด rank นะฮะ ก็เดี๋ยวจะเล่นสัก 2 ตานะครับสำหรับ Hard Point นะครับแล้วก็ 1 ตาจะเป็น Search and Destroy นะครับลิ้นพันเล็กน้อยขออภัย คลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่สดชื่น <laughs> นะครับแต่ว่าผมสนุกอยู่แล้วล่ะผมก็มีความสุขมีความสนุกอยู่แล้วนะครับ แต่การพูดหรือการอะไรเนี่ยอาจจะดูแบบไม่สดชื่นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นหวัดนะเป็นอีกแล้ว ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะฮะสมุทรปราการนะครับ ก็อย่างเงี้ยแหละ ไปแล้วหนึ่ง นะครับ ก็ประมาณ2วันที่แล้ว3วันที่แล้วเนี่ยยังหนาวอยู่เลยอยู่ดีก็ร้อนนะครับแล้วก็หนาวอีกแล้วก็ร้อนอีก ผมนี่งงเลยระบบร่างกายผมนี่ยิ่งเพี้ยนๆอยู่ด้วยเดี๋ยวพูดถึงปืนบ้างดีกว่านะครับพูดเรื่องส่วนตัวเยอะละ <laughs> นะครับก็ท่านผู้ชมไม่ได้อยากรู้เรื่องส่วนตัวอะไรผมเยอะนะฮะแต่ผมก็เล่าเกือบทุกคลิป <laughs> นะครับก็สำหรับ AK-47 โอ้ยยิงไม่โดน <laughs> ขออภัยนะฮะสำหรับ AK-47 นะครับเล่นดีไหมก็ดีคุมง่ายนะครับแต่ผมยิงไม่โดนเองนะครับโทษใครไม่ได้ครับโทษตัวเอง นะครับ บางจังหวะนะ ก็ได้อยู่ ลงหัวใคร ก็ขอโทษละกันลงหัวใครไปก็ขอโทษละกันอันนี้เป็น skin Mythic นะครับหรือว่า skin แดงนั่นเองก็กลับมาขายอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ชื่นชอบอุ๊ยเดี๋ยว ใครที่ชอบนะครับ AK-47 ก็แนะนำนะครับ ดีใส่การระเบิดมา ผมลืมบอกไปนะครับว่า กำลังจะบอกเลยมันขึ้นเด้งมาหน้าจอพอดีนะครับก็คือผมใส่ perk แดง2อันได้ยังไง คือผมใส่เรื่องของ Wild Card ใครที่อยากรู้นะครับไปดูในคลิป short ก็ได้ผมทำไว้เยอะแยะมากมายนะครับหรือว่าจะไปดูCall of Duty Mobile EP ที่134มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ ที่เป็นคลิป6นาทีอ่ะนั่นแหละ ผมก็ทำไปแล้วว่าระบบใหม่มีอะไรกันบ้างนะครับ อะไรประมาณนี้แหละนะครับก็เป็น Wild Card ที่สามารถ ช็อค RC เอเบนะ ก็เป็นWild Card ก็เป็นการ์ดที่มีความสามารถ โอเคมีความสามารถในเรื่องของทำให้เราเนี่ยสวม perk แดงได้1ใบเพิ่มขึ้น คำพูดมันดูแปลกๆสามารถใส่ perk แดงได้เพิ่มอีก1ช่องงงไหมนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ อุ๊ย เพิ่งเปิดธนูเองอ่ะไม่แฟร์ อันนี้เมมนะ ยังยิงไม่โดนอ่ะยิงไม่แม่นอ่ะ ขออภัยนะครับทำใครขัดใจก็ <laughs> นะขออภัยด้วยนะครับ ยิงไม่โดนอ่ะ ช่วยไม่ได้อ่ะUS9 my god แรงเกินกูยิงไม่โดนเกิดมาตายอีกอะ US9 อีกอะโอ้ my god ขออนุญาตเมมนิดนึงนะครับ พอดีว่ามัน โอเค พอดีว่ามันค่อนข้างจะตึงนะครับ อุ้ย ทะลุเลย โอเคนึกว่าจะไม่รอดซะละ ขวามี2ตัวครับ เห็นใน UAV อีกตัวหนึ่งตายแล้วมั้ง ด่านนี้ไม่ค่อยรู้มุมซะแล้วไม่ค่อยได้เล่น <laughs> อุ้ยโอ้โห US9 แล้วตอนกูหันหลังไปไม่เจอหันมาอีกทีโผล่มาเฉยเลย เวรกรรม ล้านเมตรบอกเลย โอเค
Changing mag. Cover me. Targets in sight. I'm hurt. Reloading.
มองไม่เห็นนะ ช่างแม่งแล้วกัน อันนี้มันก็แค่ hard point นะครับ ถ้าไป Search Destroy บอกเลยว่า มีหนาวอะ บอกเลยแค่นี้แหละ <laughs> มีหนาวอุ้ยนอนทำอะไรจ้าโอ้ไฟร้อนแรงแต่ก็ไม่ได้ร้อนเท่าตัวพี่อะบอกเลย คลุกไฟได้สบายอะ <laughs> perk กันระเบิดนะครับ แล้วก็ perk กันไฟนะ เอามาคู่กันที่คือแบบ เหมือนกูว่ายในไฟได้เลยอะ <laughs> นะครับ พูดถึงไหนเนี่ยพูดถึง Search Destroy บอกเลยว่าผมถนัด Search Destroy นะ คือถ้าไปเล่น Search Destroy เนี่ยบอกเลยว่าฝั่งโน้นมีร้องแน่นอน นะครับ มาดิ มาดิ เป็นไงล่ะ เกือบเก็บ5เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เก็บ4อะครับ ก็คือใน Search Destroy เมื่อกี้คือแบบเพื่อนอุ่นใจแล้วอะ <laughs> เพื่อนอุ่นใจแล้ว โอ้โหทำไมเก่งจัง เก็บตั้ง4ตัว อะไรอย่างงี้ อยู่แล้ว ขี้โม้ชิบหาย ถ้าเล่นแบบไม่คิดอะไรมากนะครับ มันก็เพลินอยู่นะ ไม่รู้เป็นที่ skin หรือเปล่า เสียงมันเพราะดีนะครับ แล้วมึงใครเนี่ยอันนี้มีจะเอาปืนด้วย มึงยังอยู่ข้างบนใช่ไหม เราเจอกัน อุ้ยเอาตัวนี้ก่อน โอเคเพื่อนได้ ยังอยู่ใช่ไหม โอเค เจอกัน พ่อหนุ่ม โอเค ขอคืนหน่อยละกัน อย่าโกรธกันนะ ไม่รู้ว่าเขาได้เล่นปืนผมบ้างหรือยังนะครับ แต่ขอคืนหน่อยละกัน ยิงหมดอะไม่สนอะลูกหมดละช่างแม่ง <laughs> ใช้เป็นการใช้ธนูได้เปลืองมากนะครับ อุ้ย โอ้ตกใจ ยิงไม่โดน โอ้จบแล้ว ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมที่1นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยในเกมที่2กันต่อเลยดีกว่านะครับ ก็เพื่อนได้ที่1ไปยินดีด้วยนะครับ ปรบมือ เย่ในเกมที่ 2 ได้เป็น Firing Range นะครับ Hard Point นะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ผมไม่รู้ว่าตานี้จะตึงหรือเปล่า เดี๋ยวปาระเบิดก่อน อันนี้ปาระเบิดสูตรนะครับ เข้า hard 1นะครับ <coughs> โอ้ยเสียงแหบ โอ้ช่วงนี้คืออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยจัดเลย ไม่ตาย นะครับ มันล่อซะแบบ เป็นหวัดซ้ำหวัดซ้อนนะครับ เป็นเสร็จปุ๊บหาย อีก2วันต่อมาเป็นอีกแล้ว อากาศแบบเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ร่างกายกูนี่แบบ จับจังหวะไม่ถูกแล้วเนี่ย โอ้โหปาระเบิดอะไรกับกูนะเฮ้ย snipe เล่น snipe ใน hardpoint งั้นหรือ น่าสนใจ <laughs> เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ผมก็เคยทำนะครับ เป็นโลคัสจำได้ โบกี้ US9
We've taken the lead.
hard กำลังจะเปลี่ยนภายใน10วิ อุ้ยโดนด้วยระเบิด เจ๋วเลย
UAV spotted.
เรายังคิวได้อยู่นะครับ
Identified. Captured.
โอ้โห ไม่ตาย ปืนอะไรเนี่ย ครับ
Hardpoint is ours.
MG เออก็ยังดีอะอูซี่ MG ก็ได้เรื่องอยู่นะ MG อะเอาเรื่องอยู่ มาละ เห็นใน UAV มาโอเค อุ๊ย อุ๊ย กระสุนหมด <laughs> ถ้ามีกระสุนเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนี่บอกเลยว่าสุดยอด ถ้าผมใส่แม็กบีมานะ แต่แม็กบีมันช้าไง เฮ้ย โอ้โห มันมาพอดี เห็นใน UAV ก็เลยจะยิงแบงไปนะครับ มันสไลด์มาเฉยเลย เอ้ย เอ้ย อะไรอะ ฮะ อุ้ยเน็ต ขออภัยฮะ <laughs> เน็ตกากเฉย แดงก่ำนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ เน็ตกระตุกเฉย แต่น่าจะไม่เป็นแล้วนะครับ ขออภัยอีกทีหนึ่งนะครับ ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ อุ๊ย ฟันเลย
Hardpoint.
แตก
Hostiles have the hardpoint.
แตก เก็บ3เอาเรื่องจัด
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
ไปไหนจ้า วิ่งไปไหนจ้า อุ๊ย เฟนเน็ต
We lost the lead.
Hostiles have captured the
ลืมโหลด skin มาขออภัยด้วย
Heads up.
ธนูมาแล้วธนูมาแล้วธนูมาแล้ว มาแล้วไม่มีใครอุ้ยมาดิ อุ้ย มาดิอุ้ยไม่ตายโอ้โห ไม่ตาย อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งจุดต่อไปบ้านไม้นะครับ เตรียมตัวเลยเตรียมตัวให้พร้อม มากันแน่นอนมาแล้ว อุ้ยหลัง หันไม่ทัน ปืนนี้อย่างแรง
Capture the objective. Hostiles have captured the hard point.
โอ้ย มาดี เกือบไม่เห็นแล้วนะเมื่อกี้ เอ้ยแบตเตือน 10% ขอโทษ ทำไมตานี้มันดูตึงๆวะ ตึงดิไม่ตึงได้ไงเราโดนนำซะขนาดนี้
Be advised, hostile hunter killer drone.
อุ้ยโอ้โหแมลงโดนแมลงหวี่แมลงเม่า
Hardpoint contested.
โอ้ตายแล้วโดน
Hostiles have captured the hardpoint.
แมลงกัด
Capture the objective.
โอ้โหกระสุนเกือบหมด กระสุนเกือบหมด ตอนนี้นัวมาก ไว้
Hardpoint is ours.
ฟันโอเค ขวามาทุกคน
Heads up, team.
ตูมเรียบร้อย ระเบิด
For deployment.
โอ้ ไม่คุ้มเลยธนูแต่ละครั้งที่กูจับธนูนี่แบบไม่คุ้มเลยมันต้องมีเหตุอะไรก็ได้ที่ทำให้กูตาย โอ้ใช้ไม่เคยจะคุ้ม เอ๊ะโบกี้ ใช่ไหม ใช่ไหมไม่รู้ยึดก่อน
Capture the objective.
อุ้ยหัวโผล่
Hardpoint lost. Enemy airstrike incoming. Careful.
สไลด์เลย <laughs> แล้วมันอยู่กับซ้ายขวา เข้าไปก็ตายดิครับรออะไรจะไปเหลือเฮ้ยเพื่อนกูเปิดโกไลแอดแล้ว มีหวัง หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มีหวังใช่ไหม ตายก่อนหนึ่งโอเคสวยยึด ต้องยึด
Swarm activated.
โกไลแอดมาขนาดนี้ก็ต้องยึดแล้วล่ะอุ้ย โอ้ถ้ายึดอย่างนี้ได้แบบ
Hardpoint contested.
ติดต่อกันนานๆนี่บอกเลย ว่าพริก
Friendly swarm activated.
บอกเลยว่าเผ็ด เพราะพริกอะไรอะ
Our XS-1 Goliath has been
มาดิวัยรุ่น เพื่อนเราเข้าจุดโอ้เริ่มเข้าจุดกันได้แล้วมาดิ เอาละครับ จังหวะนี้จะพลิกหรือไม่หรือไม่ตาย โอ้พลิกไหม กำลังจะเสมอแล้วตอนนี้
Hardpoint contested. Hardpoint
กำลังจะเสมอแล้วตอนนี้
tied.
เสมอแล้ว ยังไงดี นำแล้วด้วย เอาละครับจังหวะนี้มีสั่นสะเทือนกันบ้างแหละ ตามอยู่อย่างเยอะแล้วก็ตอนนี้ขึ้นนำแล้ว
Hardpoint contested.
บอกเลยว่าโอ้โหนอนอยู่นี้ บอกเลยว่า148แล้วยังไง เอาเวแล้วเวแล้ว โอ้ย ยังไง ยังไงครับจังหวะนี้
Contested.
ได้ไหม ได้
Hardpoint contested.
ใช่ไหม เรียบร้อยชนะโอเค โอ้ยตึงชิบหายโอ้ยที่หนึ่งด้วยสวยสุดยอดไปเลยประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมที่2นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในเกมที่3 and อะไร Search and Destroy กันเลยนะครับตาที่3 and Search Destroy แล้วกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โหมดสุดที่รักของเรากับ Search and Destroy นั่นเองนะครับแต่ด่านนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> นะครับแต่ก็นะใครจะไปรู้นะครับเราอาจจะเล่นดีก็ได้นะครับใน Search Destroy ก็อาจจะไม่ได้ตัดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> พูดตามตรงนะครับขี้เกียจเอาเป็น long take แบบยาวๆเลยแล้วกันนะครับ อาจจะมีเงียบบ้างนะครับ จานนี้ยังไม่ค่อยรู้มุมอะไรเยอะแต่ก็ลองปรับกันดู ค่อยๆย่อง
Headshot.
นิ่งๆอุ้ย
Sniper.
นิ่งๆโอเค ค่อยๆย่องไปครับ เสียงหลุดเมื่อไหร่ก็ แค่ย่อง <laughs> อุ้ยโอ้โหเวนฆ่าเพื่อนกูเลย ไม่ต้องห่วงเพื่อนเดี๋ยวเราล้างแค้นให้ แต่ขอสร้างระยะห่างก่อนมันเป็นลูกซอง อยู่ในแลบนี่แหละ เฮ้ยเพื่อนยิง บุกเลยแล้วกัน เรียบร้อยจบ เป็นไงเล่า
Work. Get ready for the next round.
เก็บ 3 แบบชิวๆนะครับในตาแรกก็ชิวๆนะครับ ยังไม่ค่อยตึงอะไรมากอุ้ยเพื่อนสับปืนอะไรขนาดนั้นวะน่ะ <laughs> สับอะไรขนาดนั้นเนี่ย
Frag out.
สงสัยใส่ไวการ์ดมา ตัวสับปืนครับ เสียดายอุ้ยสวยเพื่อน
Bomb spotted.
เพื่อนเราได้แล้วนะครับบอมตก
Sniper.
บอมตกหน้าประตูแลบ พกสไนไว้ครับกันเหนียวเผื่ออยู่ไกลเกิน
Nice work.
ก็คือมาเดินเล่นอะตา เนี้ย <laughs> เหมือนมาเดินเล่นเลย
Next round. Defend the objectives.
Grenade.
รอบนี้เราโผล่ตรงนี้มั่ง อุ้ยเห็นแสงละแบบโอเคตายแล้วอุ้ย มาไวจัด ลูกซองมาเนี่ยเอ้ยใช่มาดิโอเค
The bomb.
เล่นฝั่ง B เบื่อแล้ว เล่น A บ้าง แล้วบอมมันก็ตก A ครับ ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด นะครับหรือเปล่าก็ไม่รู้หายไป2แล้วเนี่ย เพื่อนจะเพิ่งตายนะ
You were the last one.
อ๋อ
Complete the mission.
แต่บอมมันตก A อะ งั้นผมอยู่แถวแถว A แล้วกันนะครับเพราะว่าบอมมันตก A อะมันต้องมาวางบอม ถ้าไม่วางก็ไม่ชนะ มันไม่มีทางเลือกอะไรมาก ขออนุญาต เงียบเล็กน้อย หายไปไหนของมันวะ เวลาแดงแล้วนะ เฮ้ย
The enemy has the bomb.
นิ่มๆ
Nice work. Get ready for the next round.
กระเนตอ้าว รอบนี้ขอแบบ นี้แหละ แบบนี้แหละ โอ้โห แมนไฟยิงไม่เข้าอ่ะบอกเลย ใส่ perk กันระเบิดแล้วก็กันไฟมาบอกเลยว่าแบบยิงไม่เข้าเลย <laughs> โอ้สุดยอดนะครับ perk แนะนำเลยนะครับไวการ์ดใช่ไหม แนะนำนะครับ คือมันยิงแทบไม่เข้าเลยนะครับผม คือแบบ <laughs> เอาไว้กันพวกแมนวอลไฟอะไรเงี้ย แบบสุดยอดเลย โอ้สวยครับ อย่างแจ๋วอะรอบนี้ไป B วางระเบิดแล้วนะครับ ไป B เร็วเพื่อน B go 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 วางเลยแล้วกัน เอาเร็วเข้าสู้ ไม่รู้ เร็วไว้ก่อน
The bomb site.
วางแล้วไม่สนอะไรทั้งนั้น ไม่สนโลก I don't care ไม่แคร์อะไรทั้งนั้น
Planted.
ก็เหมือนจบเร็วเว้ย เหลือหนึ่งคนสุดท้าย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทำแค่วางระเบิด <laughs> ดูจากทรงแล้ว ตานี้ไม่น่าจะพลาด เรียบร้อย จบเกมเร็วไปปะเนี่ย 5-0 ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ AK-47 นะครับ Mythic นะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้ว บ๊ายบาย จัดไปทั้งหมด 8 คิวนะฮะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ถึง 10 ตัวด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่ว่ามันจบไวเกินนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร